รายการต่อไปนี้จัดขึ้นเพื่อความฮาและความสนุกของเพื่อนๆชาวหกทับหนึ่งผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำหรือใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะเนื้อหาบางส่วนอาจมีคำหยาบ คำไม่สุภาพและความอนาจารเตรียมตัวพบกับการแกล้งเพื่อน ผู้ใดรับไม่ได้กรุณาทำใจ เชิญชม เชิญรับฟังกันได้เลยครับ จงอธิบายสิ่งต่อไปนี้ นี่คือการฮาแบบธรรมชาติธรรมชาติ
มือเสียงดังมากเลยเนี่ย
ไอ้ไอ้ดิว ไอ้ดิว ดูดิ ไอ้วิ่ง ไหนไหน วิ่ง ช่วยกูด้วยไม่ไหวแล้ว เก่งมาก
คุณแล้วครับ น่ารักมากครับ
นี่คือเอเลี่ยนกำเนิดใหม่
ตื้นตันครับ
นี่คือความน่ารักคุกกี้คุกกี้
อบอุ่นมากแล้วก็ทุกคนน่ารักกันดีมาก มีความสามัคคีกัน ไม่ค่อยมีใครแข่งแย่งกัน เออ แค่นี้แหละพอแล้ว
สิ่งต่อไปนี้ถึงภาพจะไม่ชัด แต่เสียงชัดแจ๋ว ไปดู มาสิ และนี่คือการโพสท่าแบบนางแบบ จะเป็นยังไง ไปดู
เอาท่าสวยกว่านี้ไม่เอารูปนี้ไม่เอา
เอาสวยกว่านี้
สวยกว่านี้ เอาแบบสุดๆแหละสุดๆของมึงละ
เฮ้ยเฮ้ยนี่กำลังดี
เออ แล้วก็อวยพร
จงใช้วิจารณญาณกับภาพนี้ และภาพต่อไปนี้จะเป็นอะไร ไปดู และนี่คือการหยอกล้อของเพื่อนๆ นี่คือช้างบี้กบ นี่คือความน่ารักน่าเอ็นดู
มึงเลิกถ่ายได้หกวันมาก
ถ่ายเหี้ยไม่ถ่ายเลยไม่วันนี้ถ่ายอะไรบ้าง
ถ่ายจะเด้อ อุ้ย กูอยากได้ไอ้เนี่ย
ช่วยดียิ่งไหม
แน่ แน่ยังไม่เลิก
นี่คือลีลาการเลี้ยงบอลขั้นเทพ จะเป็นอย่างไร ไปดู
อุ้ยสุดยอดโอ้สุดยอดนะครับโอ้สุดยอดมาก
โอ้ยครึ่งเลยครึ่งโชว์เลยแต่ขวา
อุ้ยสุดยอดโอ้สุดยอดนะครับโอ้สุดยอดมาก
โอ้ยครึ่งเลยครึ่งโชว์เลยแต่ขวา
นี่คือลีลาการโยนตะกร้อของนายพล
อีเป็นยังไงไปเบิ้ง
สิ่งต่อไปนี้เจตนาหรือตั้งใจ ไปดู
ไอ้ลง แล้วขอโทษ ป้าตรงตรงดิ อันนี้เฟล มึงยืนยืนทางนู้นหน่อยดิไม่โดนไม่แตกไม่เป็นไร โดนอุ้ย
เฟล
ไม่เอาแล้ว เจ็บ
นี่คือวิชาควบคุมลมปราณ นี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่ากะเทยก็มีไข่
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เมื่อเราต้องการที่ซบจะเป็นยังไง ไปดู
หาย
เจ๊จะร้องไห้
ใครวะไอ้เต้เต้
เจ๊จะร้อง
เต้ เอาเท้าลงต่างล่าง
ร้องไห้เจ๊
หลังป่า
เจ๊ผ่าเอาไว้บนผ่าตีดิวะ
ไปตรงอื่นไม่ไปหาคนหรอกเนี่ย
เจ๊ปอบเลยเจ๊
แขนรองเท้าเนี่ย
ไม่เคยสำนึก
นี่คืออาการเขิน
สะบัดผมหน่อย
ไม่เอา
และนี่คือนางงามในอนาคต จะสวยขนาดไหนไปดู
สวยที่สุดดิ
อีร้อนนะผมเขาว่าสวยแล้วแหละคนมึงไอ้เหี้ย
สวยมากบ๊ายบายด้วยนางงามเห็นมากเลย สวยมากร้อนตั้งสวย ขาวหอมมากเลย
นี่คือเด็กมหัศจรรย์
โอ้ยโอ้ยนี่เขาบอกคนชักว่าวเก่งตรงนี้จะมีมึงดมดูดิน้อง
โอ้ เหี้ยเป็นตั้งแต่สิบสอง อะไรนะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยคุย จับมือเอาอีกปรีนะกูไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
ต่อยอัดไม้แม่ง กะโหลกยุบเลย อยู่ทำกลางวงตีนเนี่ยไม่ได้สะกิดไม่ได้รู้สึก
ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยหรอพวกพี่เนี่ยอำมหิตมาก
เยี่ยมองเนี่ยห่างตา
หรอ พูดไปก็หรอ
นี่คือการโชว์สเต็ปเทพ จะเป็นไง ลองไปดู
แน่ แน่ยังไม่เลิก
ได้พบจะพูดให้เธอเข้าใจ